การฝากแช่แข็งไข่คืออะไร การฝากแช่แข็งไข่คือหนึ่งในเทคโนโลยีด้านการเจริญพันธุ์ โดยการนำเซลล์ไข่ที่สมบูรณ์ที่สุดของผู้หญิงมาแช่แข็งไว้ในไนโตรเจนเหลวที่อุณหภูมิ -196 องศาเซลเซียส เพื่อหยุดกระบวนการเจริญเติบโตของไข่ไว้ขณะที่ยังสมบูรณ์ ด้วยเทคโนโลยีแช่แข็งและนำมาใช้ในภายหลัง ทำไมเราต้องฝากแช่แข็งไข่ ตั้งแต่แรกเกิด ผู้หญิงจะมีไข่อยู่ประมาณ 1-2 ล้านใบ ซึ่งเซลล์ไข่จะมีความสมบูรณ์ที่สุดในช่วงอายุ 20-35 ปี แล้วจะค่อยๆ ลดความสมบูรณ์และปริมาณลงตามอายุ ใครบ้างที่ควรฝากแช่แข็งไข่ สาวๆ ที่เหมาะกับการฝากแช่แข็งไข่ คือสาวๆ ที่ยังไม่มีแผนจะมีบุตรในช่วงอายุยังน้อย หรือวางแผนไว้ว่าจะมีบุตรหลังอายุ 35 ปีขึ้นไป รวมถึงสาวๆ ที่ต้องการเข้ารับการให้คีโมและการฉายแสง ซึ่งส่งผลให้เซลล์ไข่ฝ่อไม่สมบูรณ์ สำหรับขั้นตอนในการฝากแช่แข็งไข่ จะเริ่มจากการปรึกษาแพทย์เฉพาะทางด้านสูตินรีเวชเพื่อประเมินสุขภาพและความพร้อมของร่างกายในเบื้องต้น หลังจากนั้นจะทำการฉีดกระตุ้นฮอร์โมนไข่ เพื่อให้ร่างกายผลิตเซลล์ไข่ให้มากขึ้น โดยคุณหมอจะอัลตราซาวด์เพื่อตรวจความสมบูรณ์ของไข่เป็นระยะระยะ ในขั้นตอนการเก็บไข่ สาวๆ จะได้รับการให้ยาระงับความรู้สึกก่อนจะทำการเก็บไข่ โดยสอดเครื่องมือขนาดเล็กเข้าไปทางช่องคลอด และใช้เข็มชนิดพิเศษดูดไข่จากรังไข่ เมื่อเก็บไข่ได้ ไข่ของเราจะถูกนำไปแช่แข็งที่อุณหภูมิ -196 องศาเซลเซียส หลังจากกระบวนการเสร็จเรียบร้อย สาวๆ ก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ สำหรับสาวๆ ที่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการฝากแช่แข็งไข่ สามารถเข้ามาปรึกษาแพทย์เพื่อรับคำแนะนำประกอบการตัดสินใจได้นะคะ